ก็ EP นี้ก็จะมาอธิบายนะครับว่า Family เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ปกติแล้วถ้าเราเปิดเข้าหน้าโปรแกรมแล้วเนี่ยเราจะเจออยู่ 2 ส่วนนี้นะครับ ก็คือโมเดลกับ Family นะครับ ซึ่งผมว่าหลายคนก็คงจะ เอ๊ะ ทำไมต้องมี 2 อัน โมเดลคืออะไร Family คืออะไรนะครับ ก็ผมจะมาอธิบายให้เข้าใจภายในคลิปนี้เลยนะครับ Family เนี่ยก็แนะนำให้ดูภาพนี้นะครับ มันคือสิ่งของสิ่งหนึ่งนะครับที่จับต้องได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สายชาร์จ iPad โทรศัพท์ หูฟัง iPhone นะครับ ถ้าในโปรแกรม Revit ก็จะเป็นเสา คาน พื้น เฟอร์นิเจอร์ ประตู หน้าต่างนะครับ แม้แต่พื้นดินเองก็นับว่าเป็น Family นะครับ มันคือของสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียกชื่อมันได้ แล้วก็จับต้องมันได้เนี่ยชิ้นชิ้นหนึ่งนะครับ เขาจะเรียกตัวนี้ว่าเป็น Family นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับ มาปู้ยี่ปู้ยำกันนะครับ มันจะทำให้เกิดกลายเป็นโปรเจกต์นะครับ หรือว่าโมเดลชิ้นหนึ่งนะครับ รูปด้านขวามือเนี่ยมี Family อะไรบ้างนะครับ ก็ไล่มาเลยนะครับ พื้น ต้นไม้ หน้าต่าง ประตู ผนัง หลังคานะครับ ทุกอย่างเนี่ยเกิดจาก Family หลาย ๆ อันนะครับ มาปู้ยี่ปู้ยำมารวมกัน จนเกิดกลายเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะครับ นี่ก็คือความหมายของ Family นะครับ ใน EP ต่อไปนะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับมาเข้าใจว่า Family มีกี่ประเภทนะครับ แล้วก็ใน Template ของ YOTHALAB นะครับ มี Family อะไรบ้างนะครับ ที่แจกให้กับสมาชิกนะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ